หิวมาก
อย่าว่าแต่พี่หนูก็หิว อันนี้ไม่ใช่หิวธรรมดาคุณผู้ชมหิวหิว วันนี้
<laughs> วันนี้ตั้งใจเลยว่ามากินมากินพาคุณผู้ชมมากินเนื้อนะ
ครับ
นี่คือหนึ่งในร้านเนื้อที่ติดอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยนะเป็นร้านเนื้อที่แบบพูดถึงแบบเยอะมาก
อ่ะ ครับ ถ้าพูดถึงว่าร้านเนื้อแบบเป็นจริงเป็นจังอย่างเงี้ยแต่เนื้ออย่างเดียวอย่างเงี้ย
อ่า เนื้ออย่างเดียว
คือบอกเลยว่าร้านเนื้อแท้
อ่า
เนื้อแท้ของพี่โตนะ
อ่าวันนี้เรามา
เราเราเรียกเขาบางโตใช่ไหมฮะ
บางโตบางโตเลยบางโตเดี๋ยวตามหาเลยดีกว่า
บางโต นะครับ ฮะ
โตปะเนี่ยโตปะเนี่ย โตครับผม โตแล้วครับผมพี่บางโตวะ
ไม่ใช่ครับผม
อ๋อแล้วพี่ไปตามให้หน่อยได้ไหม
ได้ครับผม
อ๋อโอเคโอเค
เราสักครู่นะครับ
เรียนเรียนเรียนเชิญบางโตหน่อยครับ
ได้ครับ
มาแล้วมาแล้ว
เนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยอันนี้ของจริงพี่โตสวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับพี่โต
หิวหมดเลยใช่ไหมเนี่ยเสียงดังเงี้ย
โอ้โหพี่
โอ้พี่โต
เรามากันอยู่ที่ศูนย์การค้าเดอะไนน์เซ็นเตอร์
คิดถึงจริง ติวานนท์
ติวานนท์นะครับเดอะไนน์ร้านเนื้อแท้
ครับ
พี่โตตอนนี้เนื้อแท้มีกี่สาขาแล้วอ่ะ
เจ็ดสาขาแล้วครับ
เจ็ดแล้ว
โอ้
ใช่
ถามก่อนอันนี้เป็นแฟรนไชส์ออกมาหรือพี่ขยายเอง
ขยายเองครับ
เอาเหรอ
อ่าถ้าขยายเองแสดงว่ามันต้องคุมรสชาติมาทั้งหมด
ใช่ ใช่ใช่ใช่ผมผมยังไม่กล้าปล่อยจริงปล่อยไม่ได้หรอกผมต้องมันก็ต้องคุมเนี้ยบนิดนึงไม่งั้น
อืม
ก็ไปกินอีกสาขาหนึ่งเขาไม่พอใจด่าขึ้นมาแล้ววุ่นเออ
อ่าใช่ใช่
ถ้างั้นวันนี้เราขออนุญาตได้ไหมพี่โต
เดี๋ยวเรา
เชิญ
พี่แล้วมี
ไปคุยต่อที่โต๊ะ
อ่ะ
มีเรื่องอีกนิดเดียวพี่เลี้ยงผมได้ไหมพี่
เอาอ่ะ เลี้ยงอยู่แล้วครับมางี้มาอยู่แล้ว
เฮ้ย
คือช่วงนี้ไม่มีเงินจริงพี่โต
มาแล้วเอาครับครับครับได้ได้ครับ
ขอบคุณครับ ไปกินข้าวฟรีกันร้านเนื้อแท้ครับ
ครับเชิญครับ ดึงดึง
โต
ขอบคุณมากครับ
มันจะนั่งสบายอย่างนี้ทุกสาขาเลยไหม
อันนี้จะโล่งหน่อยแล้วก็สบายเพราะตอนนี้คนยังไม่เยอะตอนนี้อันนี้เขาจะเยอะตอนเย็น
ปกติ คือถ้าถ้าสมมุติคุณจะมากันจริงๆคือเที่ยงกับเย็นไม่ คนมันจะแน่นมากถูกไหม
ใช่ใช่
เพราะเราสังเกตอะไรไหมฮะคุณดูในครัวเขานะ พนักงานในครัวเยอะมากนะหมายถึงว่าการทำอาหารมันต้อง
ต้องมันต้องเตรียมพร้อมสำหรับคนเยอะๆ
อืม
ผมก็ต้องต้องมีคนพร้อมถ้ามีแค่คนสองคนมันก็จะคนก็จะต่อยกันทั้งหน้าเพราะหิว
เออ เออมันหิวนะมันหิวนะ
ถามพี่โตก่อนว่า จุดเริ่มต้นมาจากอะไรคือหนึ่งอ่ะพี่โตชอบกินเนื้อหรือไปเจออ่ะใช่ไหม
ต้องชอบต้องชอบอ่าถูกต้องมันต้องชอบก่อนถ้าเนื้อนะก็คือชอบมาแต่เด็กนะครับแต่พอเริ่มทำเนื้อเนี่ยเอาเนื้อวัวออสเตรเลียเข้ามาจากจากออสเตรเลียทั้งทั้งเป็นนะนะแปดปีที่แล้วแล้วขายเนื้อก่อนไม่ได้กะทำอาหาร
ครับ ครับ เอา ขายเนื้ออย่างเดียวเงี้ยเหรอ
ขายเนื้ออย่างเดียว
ใช่เพราะตอนแรกเราเห็นพี่โตคืออยู่ในเป็นเป็นตู้แช่แล้ว
อืม
ใช่
เป็นเนื้อที่ถูกแพ็คแล้วขายในห้าง
ในห้าง ใช่
แล้วมันแล้วมันกลายพันธุ์ออกมาเป็นร้านอาหารได้ยังไงพี่
ร้านอาหารเพราะว่าพอเราเอาเนื้อเราผมไม่ได้ซื้อเนื้อ ดิบมาจากคนอื่นผมเอาวัวเป็นมาพอมาทั้งตัวเนี่ยถ้าเราขายเฉพาะสเต็กเนี่ยมันเหลือ
ครับ
อ๋อใช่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 
อ๋อ
เข้าใจไหมผมต้องผมต้องบริหารวัวให้หมดทั้งตัวให้ได้เพราะฉะนั้นทำยังไงอ่ะก็ต้องแนะนำให้คนรู้จักว่าโอเควัวส่วนนี้ทำกะเพรานะวัวอีกส่วนหนึ่งทำเสือร้องไห้นะ
อ่า อืม
ทำสเต็กนะทำเบอร์เกอร์
อ่า
เลยบริหารได้ทั้งหมดทีนี้ต้องทำให้คนชิมผมก็เลยเปิดเนี่ยพอสองปีสองปีกว่าก็ไปเปิดสาขาแรกชื่อ
อ่า
The Beef Master
อยากให้พี่โตแนะนำก่อนว่าสมมติถ้าคุณมานะอ๋อจะรู้แค่ว่าถ้ามาเนี่ยต้องกินโซนนั้นแหละ
หนูแนะนำแนะนำเลยตอนนี้
กะเพราเนื้อสับมันรสชาติเป็นไงพี่โก
ไม่ได้เผ็ดแบบจัดจ้านแบบ
ขอได้ถ้าเผ็ด
อ่าถ้าอยากกินเผ็ดขอได้
ใช่
อ่า
แต่นี่กลมกล่อมมากแล้วแบบกะเพราเนื้อ มันต้องไม่แฉะที่นี่เขาผัดแบบไม่แฉะเพราะบางทีแบบไม่รู้ว่าแกงเนื้อหรืออะไรมาถึงบางทีลากข้าวมาแบบ
อ่า ถูกต้องถูก
เออ
พี่พี่โตเข้าใจไหมฮะ
ต้องถูกต้อง ถูกต้อง
กะเพราคือแบบน้ำเจิงเงี้ย
เออ
อันนี้คือ
ต้องให้แห้ง
แห้ง ใช่
แล้วไม่กินกระทะหน่อยหนึ่ง
ถูกต้องถูกต้องนี่อร่อยมาก
อ่า
อันนี้คือหนึ่งเมนูที่เราแนะนำนะเวลาคุณมาคือกะเพราเนื้อสับถูกไหมพี่
ครับ
ถัดมาก็จะเป็นอันนี้อันนี้คือเสือ
อันนี้เสือร้องไห้มันจะเป็นเมนูมีส้มตำแล้วก็เสือร้องไห้มาเป็นเซตหนึ่ง
อ๋อ
อ่า
อืม
อันนี้คืออันหนึ่งแล้ว
ใช่อย่าลืมนะอย่าลืมนะเสือร้องไห้เนี่ยมันมาจากวัวออสเตรเลียเราไม่ได้เป็นวัวปกติเพราะวัวออสเตรเลียทั้งตัว
ถัดมา
อืม
เพราะฉะนั้นรสจะไม่เหมือนที่อื่น
อ๋อเหรอ
เข้าใจไหมมันไม่ใช่เสือร้องไห้ทั่วไปเสือร้องไห้จากวัวพันธุ์ของผมเนี่ยเขาเรียกกัน The Beef Master พันธุ์ The Beef Master มันมันจะมีเอกลักษณ์ไม่เหมือน
อืมเยอะ
คนอื่นเพราะฉะนั้น
เฮ้ยผมไม่เชื่อพี่พี่ยกมาเลยพี่ยกมาเลยผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
อ่ะ อ่า อันนี้นี่นี่อ๋อนี่นี่ใส่ปาก
พี่โตขออนุญาตครับ
อ่าใช่ฮะไปเลยครับพี่โตไปเลย
เกรงใจจังเลยพี่โต
อ่ะ อ่ะ
แถบแถบแถบล่างเนี่ยหนูจัดไปแล้วแถบหนึ่ง
เดี๋ยวนะก็คืออันนี้เป็นเนื้อวัวออสเตรเลียทั้งหมด
ใช่ทั้งหมดทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ทุกอย่างจากวัวออสเตรเลียทั้งหมดซึ่งไม่มีใครทำอย่างนี้ได้
อ๋อเหรอ มันมัน มันไม่เหมือนใครพี่ยอมจริง
อ่ามันมันหอม
ทำไมตรงมันมันมันหายไปไหนหมดอ่ะ
มากินไปแล้ว
<laughs> แต่อีกอันนึงนะนักชิมเพื่อนๆเขาบอกว่าลองกินเกาเหลาเนื้อเขานะ
อ่า
น้ำมันจะไม่เหมือนกับชาวบ้านชาวเมืองเขา
อ่ะ
ใช่
อยากจะลองอยากจะลอง
พี่โตเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่น้ำเนี่ยผมชอบน้ำข้นนะครับแล้วก็ ที่คิดที่บอกกับเชฟบอกว่าเอ๊ะทำยังไงให้น้ำมันเหมือนซุปญี่ปุ่น
อ่า
ที่มันมันมันนิดนึงแล้วข้นๆนิดนึงก็เลยซุปที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ข้นเพราะเพราะแป้งนะเพราะว่าเอาไขมันวัวจากข้อกระดูกต้มจนกลายเป็นอย่างนี้
อ่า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  จริงเหรอ
ใช่มันจะเป็นชั้นของมันเลยผมชอบให้มันติดปากข้างๆปากหน่อย
อืม ขอบคุณครับครับ
ดูการใส่เนื้อนะ
อือหือ
ใส่เป็นแผ่นงี้เลยอ่ะโอ้โห พี่โตแล้วเรา
ลูกชิ้นก็เป็นของเราเอง
เราเราเราไปเอาวิธีการทำอาหารหรือสูตรอะไรอย่างนี้มันมายังไงพี่โต
ผมมีเชฟที่เริ่มต้นทำร้านอาหารมาด้วยกันแล้วก็กว่าจะได้แต่ละอันก็นานนะ
อืมอืม ครับ
แล้วมันจะทำยังไงให้คนมาชอบได้ขนาดนี้พี่
ผมต้องชอบก่อนที่เหลือใครจะชอบไม่ชอบเรื่องของทุกคน
<laughs>
<laughs> เอาเอาแนวเดียวกันมา
<laughs>
อันนี้เรื่องจริง
กิน อ่าคือผมไม่ฟังลูกค้าไอ้เรื่องอาหารเนี่ยคือถ้าผมชอบผมทำแล้วใครคอมเมนต์ไงผมไม่สนใจถ้าผมชอบจบเพราะฉะนั้นผมต้องเช็คตลอดเวลาทุกที่ทุกสาขาตลอดว่าไอ้รสมันเหมือนที่ผมชอบตลอดหรือเปล่า
อ๋อ
ตามใจทุกคนไม่ได้หรอก
อันนี้คือรสชาติของโต
ของผมใช่
รสชาติพี่โตเลย
ทุกอย่าง
ก็จะมีแฟนที่แบบกินรสแบบเนี้ย
ใช่
ชอบกินเนื้อแบบเนี้ย
ใช่ใช่
ความนุ่มของเนื้อแบบนี้อ๋อเป็นแบบนี้อันนึงเมนูหนึ่งที่ที่เรียกว่า
ใช่ใช่ นี่เป็นคนแรกที่รู้ว่าเมนูนี้คืออะไร
อันนี้คือข้าวบัสมาตีนะคุณผู้ชมจะเป็นข้าวเม็ดยาวๆอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
แล้วก็จะใส่พวกหญ้าเซฟฟรอนเข้าไป
อ่า
รสมันจะเป็นยังไงพี่โตอันนี้คืออันนี้ปรุงไง
อันนี้ไม่ใช่ข้าวหมกนะไม่ใช่ข้าวหมก
ไม่ใช่ข้าวหมก
ไม่ใช่
ข้าวหมกไทยเนี่ยใส่เครื่องเทศ
ฮะ
อาใช่
อันนี้ไม่ใช่เครื่องเทศกลิ่นที่หอมหอมจากกลิ่นข้าวข้าวนี่เป็นข้าวที่แพงที่สุดในโลกนะ กลิ่นหอมนี่คือเอกลักษณ์ของข้าวอันนี้
โอ้โห ทำไมพี่ถึงมีเมนูนี้เข้ามาอยู่ในเนี้ย
เออ
เพราะอะไร
คือเนื้อผมทำเนื้อในทุกเมนูต้องอธิบายก่อนเนื้อในข้าวผัดในเกาเหลาในสเต็กในแล้วก็มีคนไทยชอบกินข้าวหมกเหมือนกันข้าวหมกเนื้อแต่ผมอ่ะไม่ค่อยไปทางข้าวหมกเท่าไหร่ผมชอบอาหารตะวันออกกลางมากกว่าก็เลยเอาข้าวเนี่ยเขาเรียกว่ามันดี้
อ่ะ ฮะ เออเออ
เดี๋ยวนะ
มันดี้
มันดี้
ไม่มีเครื่องเทศเหรอพี่โจ
ไม่ใช่หนักเครื่องเทศ แต่ว่ามีบ้าง
อ๋อ
มันต้องมีบ้าง
มันต้องมีมันต้องมีมันต้อง
แต่หอมหอม
ใช่
มี
แบบมันหอมแบบ
กระเทียมหรืออะไรต้องมีแล้วก็เนยใส่หัวเนยเขาเรียกว่ากีเป็นหัวหัวของเนยอีกทีหนึ่งเนยนี่คือหนึ่งอย่าง
อ่า จริงๆครับ
จากนมเนี่ยแบ่งเอาหัวเป็นเนย
ครับ
เนยเนี่ย เคี่ยวอีกแล้วเอาหัวนั้นมาอีกทีหนึ่งเขาเรียกว่า
เออ
เรียกว่า
กี
ยี
กีเพราะฉะนั้นอ่าเพราะฉะนั้นมันจะกลิ่นมันจะลึกไปกว่าอันนี้ใส่เข้าไปมันแพงกว่าเนยเยอะ
กีกอไก่เนี่ยเหรอ เออ
อ๋อ
นี่ข้าวบาสมาตีเอาว่าแค่หุงก็ยากแล้วข้าวเนี้ย
มันก็ต้องละเอียดนิดนึง
หอม
หอมจริง
อ่า
หอม
เนี่ยหนูกำลังกินน้ำจิ้ม
ไปไงมาไงมันถึงข้ามมาเป็นเบอร์เกอร์ได้หรือว่าจากข้าวอาหารพวกนี้มาเป็นสเต็กก่อนแล้วค่อยมาเป็นเบอร์เกอร์
ไม่ผมอย่างที่บอกผมผมต้องการให้คนรู้ว่าเนื้อของวัวแต่ละส่วนเนี่ยทำอะไรได้บ้างเพราะฉะนั้นก่อนจะเปิดร้านผมต้องคิดว่าโอเคมีก๋วยเตี๋ยวนะมีกะเพรานะที่คนชอบกินปกติ
อ่า
ฮะฮะ
สเต็กนะคนชอบกินปกติเบอร์เกอร์เป็นนี่คืออาหารนี่คืออาหาร
อ๋อ
mass สุดเลยแต่เวลาใช้เนื้อดีเนี่ยมันจะพิเศษ
ใช่
อืม
แค่นั้นเองผมก็คือโอเคคนชอบกินอะไรส่วนใหญ่เบอร์เกอร์ชอบไม่ชอบสเต็กชอบไม่ชอบเสือร้องไห้ชอบไม่ชอบเกาเหลาชอบไหม
ชอบ ชอบ เกาเหลาชอบ
ส้มตำเอเอเสือร้องไห้ชอบไหมก็เอาเมนูยอดฮิตที่คนชอบอยู่แล้วเนี่ยมาพัฒนา
ชอบ ทีนี้ถ้าถามต่อมาอย่างกะเพรากะเพราที่เป็นเนื้อสับเนี่ยพี่เราใช้เนื้อเนื้อวัวส่วนไหน
ครับ
อ่า
เนื้อวัวผมใช้ส่วนสันคอ
สันคอ
เอ่อบวกกับมันเสือร้องไห้
มันนอกไปพี่
อ๋อบวกกับมันส่วนตรง
ใช่ ใช่
ตรงท้องตรงอกอ่ะ
ใช่ไล่ลงมาเนี่ยใช่เพราะมันตรงนี้มันจะอร่อยสุดมันเป็นมันติดกับเสือร้องไห้แล้วเวลาผมผัดเนี่ยผมใช้มันของวัวผัดไม่ใช้น้ำมันพืชมันวัวล้วนๆในการทำผัดทุกอย่าง
อ่า
อ่ามันก็จะหอมคือเหมือนคนโบราณเขาใช้มันสัตว์
อ่าอ่าฮะฮะ
ใช่ใช่
หลังๆก็มาใช้มันน้ำมันไอ้สังเคราะห์พวกนี้นะครับผมก็กลับไปใช้เพราะผมมีวัวทั้งตัวเนี่ยมีมันเยอะ
อ่า โอ้น้ำลายไหลเลยผมไม่เคยกินกะเพราอ่ะอันนี้ก็คือจะ
อ่า
อ่ะ
ใช้เนื้อส่วนนั้น
พี่อ้อลองชิม
อ่า
ทีนี้ถ้าเกาเหลาเนี่ยพี่ใช้เนื้อส่วนนั้นถึงออกเป็นแผ่นสวยอย่างเงี้ย
เออ บางมาก
อันนี้ใช้สะโพกสไลด์นะครับเพื่อให้เป็นเนื้อล้วนนะครับแล้วก็ลูก
มันนุ่มมากเลยพี่
อ่าแล้วก็ลูกชิ้นเนี่ยก็คือลูกชิ้นเราทำเองเหมือนกันแล้วน้ำที่เห็นคนเห็นว่าเอ้ยทำไมมันมันเยอะหรือใส่
อ่ะใช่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 
ทำมันหนาอย่างเงี้ยผมจะต้มข้อไอ้
ไขมัน
กระดูกกระดูกตรงตรงขาเอาไขมันมันออกมาเพื่อให้มันเป็น layer ของมันพวกคนต้องการให้กินแล้วมันติดปากนิดนึงมันจะได้สะใจนิดนึงนะครับ
ทีนี้คุณลอง texture เนื้อขออนุญาตเป็นส้อมนะ เอ้ยขออนุญาตเป็นมีด
ได้
อันนี้ ribeye
อ่าลองดู
อืม
มันจะมีความนุ่มอย่างตรงส่วนที่เป็นสเต็กเนี่ยเราใช้เนื้อส่วนไหนพี่
อันนี้ ribeye
อืม
ribeye สเต็กก็คือ prime cut ทั้งหลาย ribeye tenderloin
อืม
striploin อันนี้คือ basic ที่ผมมีอยู่แล้ว
อืมอืม
แต่ในวัวตัวหนึ่งอ่ะเนื้อส่วนสเต็กมีแค่หนึ่งในห้า มีแค่หนึ่งในห้าของวัวฉะนั้นอีกห้าส่วนผมต้องบริหารทำอย่างอื่นถูกป่ะเราจะขายสเต็กเดียวก็เจ๊ง
อ๋อ
ใช่
เออเออเออขายสเต็กเนื้อส่วนอื่นเหลือพี่ตายแน่เลย
อ่า ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าโอเคส่วนอื่นทำอะไรดีผมเอาอันนี้มาทำอย่างอื่นอาจจะไม่อร่อยเท่านะ อย่างอย่างเนื้อบดนี่เอา
อืม
ribeye มาทำก็ไม่ไม่
เขาต้องเขาเกิดมาเพื่อให้เป็นสเต็กอะโชว์
มันต้อง เพื่อเป็นสเต็กใช่ ใช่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 ผมเล่น
โชว์รสชาติเนื้อเขา
มัน
ได้
เดี๋ยวต้องหมักอะไรไหมพี่ทำไมมันมันไม่เหนียวเลย
ไม่อันนี้เกลือเกลือพริกไทยอย่างเดียวไม่มีหมัก
เดี๋ยวนี้ชิ้นเนื้อใส่ปุ๊บแล้วก็โปรยเกลือแล้วก็
มาจากวัวเนี่ยหั่นมาปั๊บวางใส่เกลือพริกไทยย่างเลยไม่มีหมักผมไม่มีหมักเสียรสชาติหมด
ทำไมมัน คุณผู้ชมมันหวานแล้วมันไม่มันไม่เหนียว
คือและเป็น medium นะคุณผู้ชม แล้วก็ grill mark grill mark หมายถึงรอยเส้นของการการเนี่ยการการย่างสเต็กเนี่ย คือมัน grill mark ชัดเจนมาก แต่เนื้อข้างในยังออกฉ่ำอยู่เลยอ่ะ
ใช่
อันนี้เป็น medium เพราะข้างในสีข้างในสีชมพูนิดนึง
อืม ก็เลยแบบเฮ้ยโอ้โหชอบเลยอ่ะ
บอกคนนิดนึงเวลาคนเห็นเนี่ยบางทีคนบอกว่าเอาสุกๆนะอย่าอย่าสุกสุกได้รสหวานที่ที่โก้มันจะไม่มีหาย
ใช่หายเลย
อย่าสั่งสุกไอ้ไอ้เนี่ยมันจะอร่อยตรงนี้แหละ
อืม
อืม
เอา medium ในกำลังดีผมให้เป็น medium ไปแล้วแต่ถ้าขาโหดจริงเนี่ยเขามา rare เลย
โอ้โห
เหรอ
แบบ
มันจะเลื่อน
มาอย่างนั้นเลยถ้าคนกินเยอะๆนะจะมา
อ่า
rare เลย
มาถึงอันนึงครับที่ผมจะต้องแนะนำก่อน
ลองลองลอง
นี่คือเบอร์เกอร์เนื้อ
แล้วก็เนื้อ
เบอร์เกอร์เนื้อพี่โตและสูตรจังหวะ การวางเนื้อการวางชีสการเลือกขนมปังอะไรเงี้ยเราเอามายังไงอ่ะ
ขนมปังเนี่ยผมเป็นคนทำเองตอนแรก
ฮะ
ฮะ
ใช่จะมีคลิปในคำโตๆแรกคลิป episode แรกผมใน YouTube ผมทำขนมปังเองตอนนี้ทำไม่ไหวแล้วก็ต้องให้คนอื่นช่วยทำ
อ่า
ขออนุญาตอันนี้
พอเปิดไปสองสาขาเนี่ยจบแล้ว
อันนี้เราให้เขาหั่นนะให้ดูชั้นก็ดิเห็นไหม นี่คือขนมปัง
เนื้อเนี่ยร้อยแปดสิบกรัม
ฮะ
ก็เกือบจะเท่าสเต็กโหแล้วดูการวางผักดิ ดูชีสเขาดิชั้นชีสตรงเนี้ย
อันนี้ก็ซอสของผมเองสูตรของเราเอง
อร่อยมาก เฮ้ยคุณผู้ชมอร่อยมากมันคือตัวผมผมเรียกอันนี้ว่าเป็นเบอร์เกอร์สด เพราะว่ามันจะเป็นเบอร์เกอร์ที่ต้องสั่งปุ๊บก็ถึงจะปรุง พอปรุงเสร็จปุ๊บก็จะมีโอกาสในการรอไม่กี่นาที
อ่า
ซึ่งรสชาติของเนื้อเบอร์เกอร์ที่เป็นแบบเราเรียกว่าฮัมเบอร์กนะ มันจะเป็นเนื้ออย่างเงี้ยเป็นก้อนๆข้างในอ่ะมันยังมีความฉ่ำอยู่ แล้วตัวเบอร์เกอร์ข้างบนมันเพิ่งทำมาใหม่ๆ แล้วมันยังไม่ได้ร้อนมาก แล้วผักมันกรอบผมไม่รู้ว่าซอสพี่ใส่อะไรนะแต่อร่อยเหลือเกิน แล้วก็มีตัวชีสวางมัน มันเจ๋งมากขนมปังอะอร่อยมาก
อร่อยไหม
แล้วมองเนื้อแท้ไว้ต่อไปเป็นยังไงพี่
เอออนาคตอะ
ก็ตอนนี้แผนนะ
วันนี้มาเจ็ดสาขาแล้วอะ
แต่สาขาแล้วก็ตอนนี้มีผู้ลงทุนอะไรนะครับก็สัญญากับทุกคนว่าว่าเราจะพยายามเข้าไปตลาดหลักทรัพย์ในประมาณห้าปีแล้วก็ค่อยๆค่อยๆทำให้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำให้เป็นระบบระเบียบมากขึ้นเพราะว่า ทำเชนอาหารที่เป็นแบบอาหารไทยเนี่ยมันเหนื่อยเหมือนกันมันไม่ได้
มันยาก
ใช่
มันไม่ได้มีเครื่อง
มากเลยนะ
ใช่ใช่
ไม้เครื่องมือเหมือนอาหารฝรั่งอะนะมันของเขามันเป็นระบบง่ายนะแต่
ครับ
ใช่
พอคนไทยเนี่ยทำให้นิ่งเนี่ยสำคัญเพราะว่า
จ้า
พลาดสาขาเดียวโดนด่านี่เสียทุกสาขาอีก
ถูก
นะครับ
ถ้าเกิดว่าวันนี้สมมติเอามีเงินแล้วบอกพี่โตเอาอยากเปิดเนื้อแท้เป็นแฟรนไชส์อย่างเงี้ย
ยัง ไม่ได้ไม่ขายแฟรนไชส์
ไม่ขายแฟรนไชส์
ไม่ขายแฟรนไชส์
โตเอง
มันก็ต้องใจเย็นไม่งั้นผมก็คงไปเร็วกว่านี้แล้วล่ะ
อืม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 
ใช่
คุณภาพสำคัญเพราะเพราะว่า บางทีแล้วมือผัด มันบังคับคนไม่ได้ใช่ไหมอย่างคนผัดเนี่ยผมก็เลยต้องชิมไอ้คนนี้ไอ้ต้องแก้นะบางทีมาเปียกเหมือนที่โก๊ะบอกเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เขาไม่รู้ไงหรือหรือเขาใส่น้ำเยอะก็ต้องติ
อาจจะ ตอนแรกคิดไหมว่ามันจะโตมาเป็นอย่างเงี้ยพี่
ไม่ไม่ผมไม่เคยคิดอะไรเกินหนึ่งวัน นะครับผมทำอะไรวันต่อวันไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่
จริงเหรอ
จริงเหรอพี่
ผมไม่ชอบวางแผนอะไรเยอะมากแค่ผมบอกอีกห้าปีไปตลาดทรัพย์นี่คิดเกินไปแล้วแต่ว่ามันคิดอย่างนี้เพราะว่าถูกมันมีผู้ลงทุนเข้ามาก็เขาก็ต้องบอกว่าอันนี้ข้อแม้นะต้องเข้าตลาดทรัพย์นะเอาก็เลยต้องทำ
อ๋อ ครับ
อ่ามันก็
ไม่งั้นผมคงไม่ได้คิดไปถึงขนาดนั้นหรอกครับ
อืมอืมอันนี้กินอะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้เป็นโดนัทครัวซองเป็นขนมของที่นี่ใช้แป้ง
อันนี้อะไรฮะ
ใช้แป้งครัวซองเนี่ยเหรอ
ครัวซองทำเป็นรูปวงกลม
เฮ้ยแปลก
แต่ทำเป็นโดนัท
อ่า
เฮ้ยพี่
ตัวแป้งเป็นไง
แปลกและอร่อย
อ่า
ความรู้สึกแรก เวลาเคี้ยวไปเนี่ยเหมือนครัวตองเลยแต่ว่ามันนิ่ม
มันจะสู้
จริงจริงแต่มันจะเด้งมันพี่ลองดิลอง
มันจะเด้งหน่อยนึง
แล้วพี่โตทำตัวไอโดนัทนี่เองไหม
อร่อยอ่ะ
อันนี้ผมเอามาจากที่อีกที่นึงแต่ไม่บอกที่ไหน
อ่าอ่าโอเคโอเค
แต่เขามีวิธีการทำแต่ผมต้องทอดมันเป็นวิธีของผมนะมันเป็นมันแป้งของเขาเอง
เออเออ อืม
อืม
อ่า
เอาละคุณผู้ชมครับวันนี้ก็คือคือคนที่เป็นสายเนื้อหรือเป็นแฟนเนื้อผมผมบอกเลยว่าไม่มีคำว่าผิดหวังนะผมเชื่อใจพี่โตมาตลอดแล้วก็เขาถ่ายทอดทั้งหมดลงมาที่อาหารแล้วแล้วเราคนกินเราก็จะรู้เองอะว่าเงินที่เราจ่ายไปกับรสชาติแบบเนี้ย
ลองลอง
คำตอบมันคือใช่แล้วผมว่าวันเนี้ย
และราคา
อืม
ผมดึงสุดที่สุดที่ทำได้นะบอกไว้ก่อนนี่คือนี่คือเจตนาของผมกับหุ้นส่วนนะไม่ไม่ผมพยายามจะแบบดึงให้คนผมอยากให้กินคนกินวงกว้าง
ครับ อ่า
ถ้าผมจะคิดราคาเหมือนวัวนอกจริงมันก็จะเหมือนคนอื่นมันก็จะแพง
โอ้โหมันจะแพง
อ่ะผมผมดึงเอากำไรที่แบบเอาให้มันอยู่ได้เลี้ยงพนักงานแล้วก็อะไรนะ
อืม เอาแค่ว่าเราอยู่ได้แต่ว่าคนส่วนใหญ่ได้กิน
ใช่
แต่มันเหนื่อยนะ
ทำให้เป็นแมสมันตรงนี้แต่เหนื่อยไหมเหนื่อย
หนูอยากให้พี่อ้อลองชิมติด
เฮ้ยใส่แมสแล้วโอ้โหตาผมถอดดูชั้น
ไม่หักเลยพี่
layer เขาดิ
เต็มไม่มีคำว่าหัก
โอเค
ตัว layer ขนมตัวโดนัทเขาเห็นไหมมันออกเป็นชั้นชั้น
กินไปก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอก
อ่า
ชั้นชั้น
กินไปก่อน
ไปออกครัวคุณต๋อย
นี่สายหวานชอบ
ไปออกครัวคุณต๋อยหน่อยได้ไหมอยากให้นายได้กินอันเนี้ย
จริงเนี่ยหนูบอกเลยว่าอาชอบมาก
นี่อร่อยมาก เอาต่อยชอบกินขนม
อาต่อชอบของหวานเนี่ยอันเนี้ยบอกเลยไม่หักเลยเนี่ย
ถ้าคุณเดาว่า
ไม่หักเลย
ครัวซองโดนัทอันนี้มันก็คือแป้งครัวซองมาทำโดนัทผมตอบว่าผิดเลยนะ
ใช่
อ่า
เพราะมันมีรสชาติที่มากกว่านั้นอยู่ในตัวโดนัทนี้นั่นเลย
มีความเป็นปาท่องโก๋นิดนึงผมรู้สึก
ใช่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 
อืม โอ้ work มาถึงวันนี้ผมว่าเนื้อแท้ไม่ได้เดินทางมา ถึงปีนี้ได้ง่ายๆหรอกพี่โตในวันที่เนื้อแท้เหนื่อยๆพี่ใช้กำลังใจจากไหนที่ผ่านมันมา
ก็เหมือนที่บอกอยู่ไปวันต่อวันผมไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับถ้ามันดีมันก็จะไปของมันเหมือนที่อาตอยบอกพอมันไปต่อมันเราก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆผมผมไม่คิดอะไรเกินไปคนเราอยู่มีระยะเวลาในชีวิตบนโลกมันไม่ได้นานมากก็
อืม อืมอืม
ทำให้มันดีผมว่าทำให้ดีเจตนาให้ดีมัน
เออ
จริงจริง
ก็จะดี
อืม
จริง
อย่าไปคิดให้เยอะถ้ามันล้มก็เริ่มอย่างอื่นใหม่
อืม
เออไม่อย่าไปคิดมากครับ
อืมอืม
คิดมากมันจะทำให้นอยนอยก็พังไปหมดยัง
ใช่
อืม
ไม่ทันเริ่มก็พังแล้ว
ใช่
อืมวันนี้คือเรื่องราวของเนื้อแท้ครับขอบคุณแขกเราจริงขอบคุณพี่โตครับขอบคุณมากๆผมว่ามากกว่ารสชาติอร่อยที่หลายๆท่านก็รู้อยู่แล้วแต่เนื้อแท้ของแนวคิดมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่ทำให้เราเดินหน้าไปให้ได้ข้างหน้าได้อย่างมั่นคงและแข็งแรงวันนี้ก็มีความสุขหวังว่าบ่ายๆแบบนี้ทุกคนจะมีความสุขเช่นกันเอาละวันนี้เวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับ
ขอบคุณครับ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 
Today Show ในช่วงเยี่ยมๆมองๆแบบนี้วันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
พี่โตผมยังไม่ได้กินกะเพราเนื้อสับพี่เลยอ่ะ
เอาเอาเนี่ยสั่งไว้ยัง
เนี่ย
อ่าเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมา
มันเอาไปกินหมดเลยคนเดียวอ่ะ